สบายดี เพิ่งอากอย สบายดี pherng akoy เนาะทุกคนมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปสถานีรถไฟเนาะเพราะว่าเขาเจ้าเปิดแล้วเนาะเปิดให้บ่ฮู้ว่าทางรถไฟลาวจีนนั่นแหละเออมื้อนี้ก็เอื้อยสิพาไป
เปิดเปิดให้บริการแล้ว
เพิ่นเปิดบริการแล้วเนาะบ่ฮู้ว่าอยู่บ่อนใดเนาะเอื้อยสิพาไป
สบายดี
มาสี่คนเนาะทุกคน
สบายดี
เออมื้อนี้พาออกเฟรมไปเลาะแน่เนาะมันขึ้นมาเวียงมันก็อยากเห็นทางรถไฟแล้วก็อยากเห็นธาตุพนม <laughs> ธาตุยังสัตว์
ทาหลวง
ธาตุหลวงเวียงจันทน์แล้วก็ประตูไส้เนาะทุกคนปะเขาจะพาทุกคนไปเบิ่งทางรถไฟเนาะเขาก็ยังบ่เคยเห็นเนาะเขาเห็นแต่ทางผ่านเนาะเพราะว่าเป็นคือครัวอยู่กรุงเทพบ่ได้เขาเห็นแบบนั้นแหละ <laughs> เห็นแบบในหนังนะนะแบบว่าทางรถหลอดกล้องก็ได้นะอุ้ยจะเห็นรถไฟความความเร็วสูงพุ่นนะอ่ะทุกคนเจอกันเนาะตอนนี้เขาอยู่ดงคำสาง
ไปเรากำลังไปเด้อทุกคนไปทางรถไฟ
นี่แหละทุกคนเส้นทางยังเอื่อยนี่ฮะ
เส้นทางดงคำสร้าง
เส้นทางดงคำสางเนาะห่างจาก
เสียงดา
เชียงดาบ่
อืมไปหาทางรถไฟ
ไป ไปหาทางรถไฟเนาะอยู่ใช้จุดมัน
ก็ใกล้เติมมาแหละ
ไกลเติบจากนี้จากลัก
ก็ประมาณอยู่
<laughs> จากลัก
ซาวลักนี่แหละ
เศร้าปอป้าโตไกลเติบเลยทุกคนไผว่าบ่ไกลเนาะเฮาก็ยังบ่เคยไปเนาะเฮาเป็นคนขับรถเจอกันอยู่ทางรถไฟพู้นแหละเฮาก็ยังบ่เคยเห็นเฮาอยากขี่อยู่แต่ตอนนี้ไปจีนนี่บ่ฮู้ว่าเสียเงินให้เขาเท่าไหร่เนาะ
โอ้เจ้าต้องมีพาสปอร์ต
เอ อต้องมีอันนั้นได้
เจ้าต้องมีเจ้ามีทุกอย่างเจ้ามีมันละวะ
โอ้ <laughs> เออโอเคทุกคนเจอกันที่ทางรถไฟเนาะทุกคนตอนนี้
เอกสารเดินทาง ฮอดแล้ว
เฮากำลังฮอดอันนี้เนาะทางเข้าด่านสากลสินค้าทาบก
ทางเข้าด่านสากล ท่านาแล้ง
นาแหลกนาแหลง
ท่านาแล้งเด้ทางเข้า
นี่เนาะ ป้างามแห่งเลย
เด้
นี่เนาะเฮาก็บ่เคยเข้ามาจากเถื่อเนาะป้าโต
ไป ระวังเด้อรถ
นี่คือคือไทยแห่งเลยเนาะ
กำลังกล้องให้รอด
ว้าวอยู่กล่องครัวตะว่านี่ป้านี่เนาะ
นั่นกล้อง กล้องทางรถไฟ
เขาเจ้าสร้างก็ยังบ่ได้เซ็ตสมบูรณ์อีหลีอันรอดอกนี่เห็นบ่ทางเทิงอ่ะเพิ่นกำลังโบกเนาะปินกล่องขึ้นดูเอื่อยเห็นบ่เขาเจ้ากำลังสร้างเนาะอ้าวงามแท้อันนี้ฮะ
เขาสิให้เขาไปอยู่ที่บ่
เอาเขาเจ้ามาแต่ไสสร้าง
เขาจะมาแต่ทางเขาสิให้เขาไปอยู่บ้านนี่
เขาเจ้าก็ให้เขาคือเก่าแล้วเขาก็คิดว่าเขาสิไปขี่รถไฟแต่ใส่เขาไปถ่ายคลิปนะทุกคนเราอยากเห็นซื่อๆนะซ้อมไว้เพื่อมื้อหน้าเด้
สิได้ขี่
อย่าว่ายูทูบเบอร์ลาวไปทั่วจีนว่าบ่ได้ได้พี่น้อง
อย่าขี่ อย่าละอย่าขี่
นี่เนาะ เขาปลอดไฟ
ปลอดไฟ
ปลอดภัย
ปลอดภัย
อ่าเขาเห็นยังไงนะกวดโควิดเอาแล้วอุณหภูมิเฮาแห้งบ่จัก อุณหภูมิเฮาอะนะบ่จัก เออขึ้นถึงก็ได้ เออขักกะลีเว้ย มันหนอกแห้งเนาะเฮากันเนาะ
เคยมา
เห็นไหมทุกคนเอาแล้วไปเอารถเฮามาขี่เฉยนี่ฮะ เอาแหละ
สี่ห้า
จอดไว้อยู่เฮือนเพิ่นเอาไปขี่แบบเฉยเมยเลย เนี่ยนะทุกคน เขาเจ้าสิตรวจโควิดเฮาเนาะ ว้าว น่ามาเที่ยวเด้อทุกคนเด้ย โอ้แลนด์โรเวอร์คันนี้ อนาคต
ก็ได้แต่แนม
อนาคตข่อยก็คือทานนั่นแหละ มืด
ดำ
ดำ โอ้ว่าบ่ได้แล้วเนาะไผบ่เห็นไผเนาะ
เราซีดสิเราซีดให้
อ่าตรวจโควิดโควิดมา สบายดี
สบายดี
โดย
สบายดี
เจ้าสบายดี
เข้าไปเรียนเพิ่นบ่ให้เข้าบ่
ฮอดใช่นี่
เข้าฮอดใช่นี่คันบ่ให้เข้า
เพิ่นใน ฮอดใช่
โอ้มีแต่เลี้ยวกลับเลย
เอาเลย ทุกคน
เขาบ่ให้เข้าอ่ะ
เออ
มันเป็นด่านสากลแล้ว
เออ
อ้าวขอบใจเด้อ ฮอดนอนเครื่องกลางได้บ่ ฮอนเครื่องกลางได้บ่
ไปฮอดเครื่องกลางได้บ่
ได้ลองถาม
ฮอนเครื่องกลางได้บ่ บ่ได้
เอาแล้วมัน
มันเป็นด่านสากลไปแล้วเด้อ
โอ
โดยโดย
เป็นด่านสากลไปแล้ว
้
ขอบใจเด้อ
เจ้า
เอาแล้วทุกคน เป็นกล่องมาให้ครับพี่ เข้าบ่ได้อีกแล้วนะเดี๋ยวตีกลับไปเลยนะเนาะ ด่านสากลลาวจีนบ่ ฮะ
แม่นแล้ว กลับเลยจ้า
โอ้แล้วบ่ได้เห็นสับเนี่ยวาสนาบางอากอย วาสนาบางอากอยเนี่ยแต่เท่านี้นี่เห็นแต่อันนี้ฮะโบกี้ใช้โบกี้เขาเอิ้น โอ้ยอันนี้ตายเลยขึ้นทางนั้นได้ทางด่วนบ่ อยู่ลาวมีทางด่วนทุกคน มาพี่สิเว้านี่ ข้าเจ้าว่าคันเข้าไปลินแล้วบ่ให้เข้าเด้อเพราะว่ามันเป็นด่านสากลลาวจีนแล้ว เขาบ่ให้เข้าไปลินเนาะถ้าเข้าว่าเจ้าสิไปจีนบ่เออจะมีพาสปอร์ตอันนี้นะเพิ่นก็ให้ไป แต่ว่า เฮาเพียงที่มาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเฮาเพียงอยากเห็นน่ะนะว่ารถไฟอันความเร็วสูงมันเป็นแนวใด
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้เข้าแล้ว
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้เข้าแต่เก่าเพิ่นให้เข้าเนาะเดี๋ยวนี้มันเป็นด่านสากลแล้วก็
เพราะว่าเพิ่นนั่นน่ะแล้ว
ไปทางไหนนี่ เมื่อคืน
เด็กเมื่อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียแล้วนะปะ เฮาสิพาทุกคนไปอัปเดตอาหารต่อได้ปะนี่ได้ เอา กลับมาทางเก่าทางที่เฮาไปเมื่อคืนนี้เนาะทุกคน เฮาสิไปเช็ครถ เขาเจ้าบ่ให้เฮาเข้าไปทางในเนาะเพราะว่ามันเป็นด่านสากลไปแล้ว เฮาก็เลยหันมาเช็ครถเนาะเพราะว่า เฮาเฮ็ดตั้มมืออันที่เฮาออกแต่ช่วงโควิดนั่นเนาะ เฮาสิไปเช็คมันอีต้นมันกลับมาทางใกล้แน่ มานครหลวงก็ห้าร้อยกว่าลักเนาะ ตั้งแต่บ้านเฮานี่แหละทุกคน อยู่อยู่ใช่ปะอยู่ใช่หมู่อันนี้บึ้งหยังบึ้งทันหลวงลืมเขาห้าก็เห็นเนาะเพราะว่าเขาก็สร้างตึก
อาชีพเนี่ย
อ่ะทุกคนเจอกันอยู่ศูนย์ฮอนด้าเนาะตอนนี้เฮา
กินบ่ข้าว
มาฮอดศูนย์แล้วเนาะจิตกะจิตเนาะเราคือกันอะไรสีขาวแจ่มเลยเว้ยเฮามาเช็คเบิ่งเนาะเฮาจะไปกินข้าวดีกว่าเด้อนี่แหละศูนย์ฮอนด้าศูนย์ฮอนด้าอยู่ประเทศลาวนะบ่รู้ว่าอยู่ไสเราจะไปกินข้าวก่อนคนก็หลายนะมีแต่พนักงานเขาเองรถก็หลายนะคนมกเขาคือตากแดดว่ะ
เออรถคานี่แหละ
เขาคือตากแดด
เออเขาก็ต่างกันสิแหละ
แม่นบ่รถเขาเอาเขาใหม่ก็หลายนะทุกคนเออตอนนี้พวกเฮาอันกินข้าวห้ากันแล้วเนาะเพราะว่าเขาเจ้าเซ็กรถเฮาไปกินไปกินข้าวอยู่พุ่นเนาะทุกคนเขาไล่พวกเฮานี่ <laughs> เออเขาก็ป้องกันโควิดอะไรเพราะว่าเขาว่าว่าคนนอกอะไรบ่ให้กินเด้อแต่ว่ายายคนหนึ่งเขาว่าว่าเฮาไปถามว่ากินนี่ได้บ่เราว่าเชิญนั่งเราก็มีเห็นสองคนเด้พวกเฮาอยากกินข้าวเราว่าเชิญนั่งบัดไปหาพุ่นน่ะว่าคนนอกบ่ให้กินเด้อเฮาก็ออกมาเนาะอันนี้เราก็ยังมาถามคืนเนาะเราย่านหายว่า
เนี่ย
ยันพวกเฮาเขียนเล่าว่าบอกให้นั่งแล้วผัดว่าถูกไล่ออกเราก็มาส่งเขาให้เนาะเราว่าว่าสิเอาหยังบ่สิมาส่งให้อยู่นี่ขอบใจเด้อยายเด้อ <laughs> นี่แหละศูนย์ฮอนด้าเนาะมาเช็ครถแป๊บหนึ่งแล้วเฮาก็สิกลับไปห้านคือเก่าเนาะที่เขากำลังอิ่มเนาะศูนย์ฮอนด้านครหลวงเวียงจันทน์มีบ่อนนี้บ่อนเดียวแต่ว่านี่บ่ฮู้ว่าอยู่ไสเนาะ
คนใหญ่ บ่มีบ่มีบ่ยาก
ศูนย์ใหญ่
บ่มีคน
อยู่สะหวันนะเขตบ่ได้มีนะ
บ่มีตัวบ่มี
บ่
เขาขายเรียบร้อยจังได๋ซั่นน่ะ
โอ้เขาไปเช็ครถเฮาได้สิเช็คได้ซะบ่ซื้ออยู่พี่ไปเช็คอยู่พุ่น
มาไปเลย
เออทุกคนเฮาสิพากลับบ้านเนาะเช็คแล้วน้องกระเจ้ากำลังเช็คอยู่ทางนั้นเนาะเฮาอยากไปเบิ่งอยู่ไปเบิ่งก็ได้บ่เบิ่งสิย่างไปนี่เนาะเขาเจ้าทาผ้าเบี้ยแล้วกำลังเช็คว่าเป็นอะไรเป็นอะไรเนาะเพราะว่าเฮาส้นมื้อหน้ากับน้ำมันเครื่องก็ยังบ่ได้ยังบ่ได้เช็คอยู่ นี่เลยทุกคน ยังไม่ได้เช็คเนาะรถเฮาอยู่ฟิ นี่ บ่ฮู้ว่าสิจักโมง ก็จะเอาเช็คอยู่นี่ นี่แหละมันง่าเนาะเฮาเฮ็ดส้นตั้งแต่มื้อนะเนาะ เฮาบ่ได้เอาคลิปให้ทุกคนเบิ่งเฮาแป้งกับเบิดตั้งอัน หมื่นกว่าเนาะ นี่แหละศูนย์ Honda เนาะรถเต็มเลย ผู้ก็จะเอามาทางใด ข้ามมา เขาบ่ได้ใช้ยนต์ที่พวกรถรุ่นใหม่พวกออกมา อยู่ทางเบื้องนะ อ่ะทุกคน มีในนั้นก็ ฝากติดตามกันหน่อยเนาะ นี่เนาะทุกคน ไม่ เราดึงลงมานี่มันบ่แจบนี่นะ มันง่าเนาะ เพราะว่าส้นวางเดือนลังๆนี่นะ ง่าก็เลยเอาเข้าศูนย์ซะขึ้นมาเวียง โอ้ ก็จะเอาเห็ด เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยเนาะพอมาไกล นี่นะ ก็จะสิดึงตัวนี้ให้นะ นั่นแหละก็จะเอาเห็ดก็ได้ ทุกคนมือนะเฮาไปขออันนี้มันอยู่ หานเวียด แต่ว่า ก็จะเอาดึงเขาอันนี้ให้เฮาบ่ได้เนาะ เลยมันง่าอยู่นี่
มันเป็นเจ๋ง
เวียดเฮ็ดให้บ่เจ็บเนาะ หมื่นหนึ่งอะไรแปดหมื่นหนึ่งเออ หมื่นหนึ่งได้นี่ไงเขาเฮ็ดนั่น
เล่นนี้ก่อน
อ่ะ
มือนึงนี่น่าจะเฮ็ดงามกว่านี้นะ
แม่นบ่ ถือเวียดต้มแล้วเนาะ ป้ายมันก็ยังอันนี้เนาะนี่นี่ มาเฮ็ด ขึ้นเวียงก็เลยมาเซ็กเลยซะ ก็เจ้าก็มาเซ็กลายขั้นอยู่ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยเนาะ อ่ามันจะแจบพอมัน นี่แหละรถเฮาก็ได้ สิแล้วเลยทุกคน เจ็บปะยังวะเนี่ย
เพราะว่าหูหูดึงมันขาดหมดเลย
เออ
ที่มีหูดึงอยู่บนกล้องหมดนะ
เออเขาเปลี่ยนหูอะนะเนาะในตาเนาะมันก็เลยแสบ แล้วก็เปลี่ยนลีนรถ นี่แหละ
คนไปอีกห้องหนึ่งก็
ไกลสิเหลวเลย เขาก็มาแต่เช้าพุ่นเอารถหลายคัน ประมาณ แต่สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวนี้ก็สามโมงแล้วเนาะใกล้สิค่ำแล้ว รถหลาย ตอนนี้เขามาฮอนเทือนแล้วเนาะ ยังง่ะคือเก่าเนาะทุกคนเขาบอกว่านี่ แห้งง่ะกว่าเก่าบ่จักนี่ เขาบอกให้เปลี่ยนตาพู้นเนาะเพราะว่าเขาชนตอนวางหลังๆนี่นะเกิดอุบัติเหตุเนาะ เขาบ่ได้เอาคลิปลง อย่าเดฟซีหัวควัน <laughs> นี่เนาะ ไปเช็คซื่อๆนะหมด ตั้ง สามพัน ผูก เขาซูนเธอเดียว สามพัน เลย ป้าทุกคนเด้อมาหอดเฮือนแหละตอนนี้เนาะจนค่ำไปตั้งแต่สิบโมงเนาะ แต่สิบโมง จนว่าฮอด ห้าโมงแลงแล้วก็ไปเอาไอ้ไอ้เนาะที่เฮ็ด เฮือนเนาะเฮ็ดก่อสร้างอยู่เฮือนเฮาก็งึด งึดแห้งอีหลี นี่เนาะ มาฮอดเฮือนแล้วได้เฮาก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ เขาก็ล้างให้เนาะ ยังง่าอยู่นี่ฮะ ง่านี่เห็นบ่มันแตกนี่นี่ นี่นี่มันแตกนี่นี่ นี่นี่ เพราะว่าเป็นคอยเองนี่แหละซื้อรถมากันนะเนาะคอยก็จนเบิดโตแล้วเขาบ่มีเงินจะกีบเด้นี่ เบิดคักเบิดแน่นี่ง่าอลี อันทางหน้าก็แตกเนาะ ก็ยามัน เป็นขอกมาหดคันนี้เฮาก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อไปหากินข้าวก่อนเด้อ เอฟ ซี เด้อ ตอนนี้เราก็อยู่นครหลวงสิมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละเฮาสิลงกลับเมือเนาะ มาฮอดคันนี้เฮาก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ มันค่ำแฮงอีหลีอยากไปถ่ายคลิปทางใดก็ไปทางรถไฟเขาก็บ่ให้เข้าไป เพราะว่ามันเป็นด่านสากลแล้วแต่เก่าเขาให้เข้าอยู่เนาะ เป็นด่านลาวจีนเรียบร้อยถ้ามีคาถาที่ไปทางอื่นแล้วเขาสิให้เข้าอยู่สมมุติว่าเราขี่รถไฟเนาะ บ๊ายบาย